สวัสดีจ้า พบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้า มาอาหารจานด่วน มื้อนี้อาหารจานด่วน มื้อนี้ว่าจะไลฟ์สดตอนเที่ยงเด้อจ้า ว่าไปประชุมผู้ปกครองจ้า เลยบ่ได้ไลฟ์สดตอน 11 โมง เลยมากิน วันนี้วันที่ 19 19 จ้ะ 19 พฤศจิกา 2566 จ้ะ ประชุมผู้ปกครอง อาหารจานด่วนจ้า จานด่วน จานด่วนคัก ไข่เจียว งานบ้านกำลังแล้ว ฟ้าวกินฟ้าวไปประชุมจ้ะ ไข่เจียว ไข่เจียวเย็นๆ มันไข่เจียวอ่อนๆ เนี่ย ไข่เจียวเย็นๆ ใส่ซอสมะเขือเทศ กินไหมเนี่ย อร่อย กินข้าวนำ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกท่านนะจ๊ะเด้อ ที่กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลจ้ะ กดติดตามแล้วก็มาเข้ามาให้กำลังใจ ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ละจ้า มาหยังไรหรอก พูดคุยซื่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ